4 ดาราดังบอกหย่าแก้เคล็ด สุดท้ายมายอมรับว่าเลิกจริง 1. เอ พศินและแตงกวา คดีพลิกเป็นคนละเรื่องกันเลยทีเดียว หลังเคยให้สัมภาษณ์ว่าหย่าภรรยาเพราะต้องการแก้เคล็ด โดยยกเอาเรื่องพญานาคมาเป็นเหตุผล เพื่อให้ชีวิตรักอยู่ยั้งยืนยง แต่คราวนี้ดันเจอแฉ เอ พศินมีหญิงคนใหม่ เรื่องพญานาคจึงถูกปัดตกไป กลายเป็นว่าเลิกราสาวแตงกวาจริงๆ เพราะทั้งสองไร้ซึ่งสิ่งจูงใจในชีวิตคู่แล้ว ล่าสุดเอ พศินได้โพสต์ในไอจีส่วนตัวยอมรับว่าเรื่องหย่ากับภรรยานั้นเป็นเรื่องจริง พร้อมถึงบอกเหตุผลบางอย่างที่ต้องอ้างเรื่องแก้เคล็ด ว่าทำไปเพื่อประคับประคองให้ทุกคนมีความสุข แต่สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการหย่าร้างอย่างแท้จริง 2. ศรรามและติ๊กบิ๊กบราเธอร์หย่าแก้เคล็ดติ๊กบิ๊กบราเธอร์เตรียมจะจดทะเบียนศรรามอีกรอบ ติ๊กบิ๊กบราเธอร์เผยผ่านรายการดัง แจ้งประเด็นถูกจับผิด ทำไมยังใช้นามสกุลเทพพิทักษ์ แถมเผยข่าวดี มี plan จดทะเบียนสมรสใหม่อีกแล้ว ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรไปไหน ก็มีแต่คนจับตามองอยู่ตลอด สำหรับสาวติ๊ก กนิษฐรินทร์เทพพิทักษ์ หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ ภรรยาของพระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่คนดัง หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ ล่าสุดถูกจับผิดอีกแล้ว ว่าทำไมหย่ากับหนุ่มแล้ว ทำไมถึงยังใช้นามสกุลของฝ่ายชายอยู่ แต่ล่าสุดก็ออกมายอมรับแล้วว่าหย่ากันจริงๆ และก็ตกเป็นข่าวใหญ่โต เมื่อออกมายอมรับว่าหย่า 3. ฉัตรชัย และจุฑารัตน์ ฉัตรชัยเคลียร์ชัดหย่าภรรยาเพื่อแก้เคล็ดชีวิตคู่ เจ้าสดฉัตรชัยบุตรดี นักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทย ยืนยันโพสต์รูปผ่านเฟซบุ๊กเป็นเอกสารจดทะเบียนหย่ากับจุฑารัตน์บุตรดี ภรรยาสาว ที่ใช้ชีวิตด้วยกันมานานกว่า 10 ปี แถมมีลูกสาวด้วยกัน1คน เป็นเพียงการแก้เคล็ดเท่านั้น นักกำปั้นทีมชาติไทยในวัย 33 ปี ได้ออกมาชี้แจงเรื่องราวดังกล่าว ว่าไม่ได้มีปัญหากันแน่นอน การหย่าในครั้งนี้ แต่ที่ทำเพียงแค่ต้องการแก้เคล็ด เพราะหมอดูหลายคนมักทักเสมอว่า ตนจะได้ภรรยาที่เคยแต่งงานมาแล้ว หรือเคยมีลูกมาก่อน ซึ่งแฟนสาวของตนไม่ได้เป็นอย่างที่หมอดูทัก ถ้าถามว่าเชื่อ 100% หรือเปล่า เราก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย เราเลยตัดสินใจหย่า เพื่อให้เป็นไปตามที่หมอดูทักว่า ตนจะมีเนื้อคู่เป็นคนเคยผ่านการแต่งงานและมีลูกมาแล้วนั่นเอง 4. ป๋อ ณัฐวุฒิและเอ๋ พรทิพย์ ป๋อ ณัฐวุฒิเผยจดทะเบียนหย่ากับเอจริง แต่เป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆเพียง2 เดือนเพื่อแก้เคล็ด ทำเอาแฟนคลับตกใจกันทั่วหน้า เมื่อมีกระแสข่าวว่าพระเอกหนุ่มป๋อ ณัฐวุฒิหัวหน้าครอบครัวสกิดใจได้จดทะเบียนหย่ากับภรรยาเอ๋ พรทิพย์ จนมีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย จนสุดท้ายป๋อ ณัฐวุฒิก็ได้ออกมาไขข้อสงสัยผ่านรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ ว่าข่าวลือดังกล่าวนั้นเป็นความจริง แต่เป็นการหย่ากันแค่ทะเบียนสมรสเท่านั้น เพราะความจริงทั้งคู่ยังแฮปปี้รักกันดีอยู่ การจดทะเบียนหย่าในครั้งนี้ทำเพื่อแก้เคล็ด เพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทั้งคู่ทะเลาะกันหนัก จึงนำเรื่องไปปรึกษาพระที่วัดท่าไม้สมุทรสาครที่ทั้งสองคนนับถือมาก ซึ่งท่านแนะนำให้ทั้งคู่จดทะเบียนหย่ากัน ปอกล่าวว่าการหย่าครั้งนี้เป็นการหย่าเพียงช่วงสั้นๆเท่านั้น ซึ่งทั้งคู่ได้เดินทางไปจดทะเบียนหย่ากันที่เขตบางรัก ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมของปีที่แล้ว ซึ่งหลังจาก2 เดือนนั้นก็กลับมาจดทะเบียนสมรสกันเป็นที่เรียบร้อย ทางนี้หนุ่มป๋อเชื่อว่าเป็นกุศโลบายของพระที่ท่านต้องการให้มีสติ และใคร่ครวญว่าจะทะเลาะกันไปทำไมทั้งที่ยังรักกัน ซึ่งในระหว่างที่จดทะเบียนหย่านั้นทั้งคู่รู้สึกใจหาย และต่างคนต่างมีสติในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น